ก็โอเคครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนก่อนเลยนะครับผมเช้านี้นะมีงานเจ้าเดียวเป็นข้าวของพ่อพี่โอนะฮะ ของน้าผมนี่แหละเป็นข้าวพิโลก80ครับเหลือจากน้ำท่วมรอดน้ำท่วมชุดนั้นนะที่ว่ามิดข้าวจ่าบอมนะฮะโฉงเดียวกันเลยเป็นทุ่งหลังดงเศรษฐีครับ ไม่รู้ว่าจะได้ดีหรือเปล่า ยังไงเดี๋ยวรอติดตามรับชมเลยครับ โอเคครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงแปลงนาเลยฮะ ด้านล่างนั้นสักประมาณกี่ไร่ไปนะแปลงนี้มัน12หรือ13ไร่นี่แหละครับแต่ทางบนเกี่ยวไปแล้ว โอ้ ประมาณกี่ไร่วะนะ7เหรอ โอเคดูดีเหมือนกันนะ เดี๋ยวไปดูกันครับ ก็ไปครับพร้อมลุย เดี๋ยวก็หว่านปอเทืองไว้นะครับเนี่ยอันบนนะฮะ โอ้เลยข้าวรอดจากน้ำท่วมครับเนี่ยโฉงเนี่ยท่วมหมดเลย ยันนู่นเลยครับเนี่ย ยันนาจ่าบอมมันฟาดต้นไม้ไปครับ ตอนนั้นที่ผมขี่รถถ่ายคลิปอยู่นะน่าจะผมว่าผมจำได้ผมถ่ายไว้นะที่ข้าวจ่าบอมปิ่มปลายใบอะ ถ้าเพื่อนคนไหนติดตามผมมานะก็จะน่าจะจำได้แล้วครับ อุ้ยรวงดีครับนี่ขนาดน้ำท่วมนะฮะเนี่ย ฮะ นาดำเหรอเนี่ย โอ้ยแจ๋วเลย น้ำท่วมเลยดูพาวๆบางๆไปหน่อยแต่ก็โอ้โหดูรวงดิ เอาเหอะดูดีอะ ฝุ่นกัดเลยครับ มาแล้วโอ้ยเอ้ยโอ้โห โอ้ย ขึ้นมาเต็มหน้าหมดเลยเมื่อวานไปเกี่ยวนู่นมา บึงบัว วันนี้มารอดที่บ้านครับ ฝุ่นฟุ้งละอองฟิวเลย ไหลดีมาก โอ้ไหลน้องๆกอขอครับ ข้าวสมบูรณ์มากนะไม่กรอบใบไม่ผุนะครับเนี่ย ไหลสุดยอด สวยครับ น้ำหนักดีฮะ ปีหน้าผมทำมั่ง ตอนนี้แถวบ้านผมก็หลบนาข้าว เลี่ยงการทำนาไปทำข้าวโพดกันเยอะนะครับเพราะว่าสู้ราคาไม่ไหวไหนจะต้องสูบน้ำเยอะอะไรเยอะข้าวโพดใช้น้ำน้อยกว่าครับ หมูครับกินหมูครับวันนี้ <laughs> ตั้งสบายๆ เห็นมีเพื่อนๆพี่ๆถามหลายคนเลยฮะสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับเขาไม่รู้จริงๆคนที่ไม่รู้เนี่ยเราว่ากันไม่ได้ไอ้พัดใบพัดตรงนั้นน่ะไอ้หมุนแบบเอาไว้ดูดละอองครับเนี่ยกันไม่ให้ขึ้นมาหาคนขับเยอะเกินไป ช่วยลดฝุ่นละออง ดึงเป่าออกไปทางนู้นครับ โอ้ ดีจริงๆนะฮะเนี่ยอย่างเงี้ย2 รอบ 3 รอบเต็มแน่นอนว่า รวงเป็นฟันเลยครับ เมื่อวานราคาอยู่ที่ 7,200 เลยครับ ก็มาแล้วนะครับอุ้มแรกผมว่าน่าจะได้3อุ้มเลยครับ ก็ถือว่าดีอ่ะตกไร่ละเกียนซะมั่งเนี่ย สุดจัด นาก็น่าจะประมาณ8นะผมว่าในสายตา น่าจะเกิน7น่าจะประมาณ8แต่เวลาเราดูบน มุมสูงนะครับมันจะดูเหมือนจะเยอะนะมันจะใหญ่อันนี้เป็นที่นายายผมเนี่ยเขายกให้นาผมอันเนี้ย13 ไร่นะครับ นาทางบ้านเลยแหละ อาจจะดูเยอะเนาะ แต่จริงๆแล้วไม่เยอะไปครับอุ้มแรกนะฮะ โอ้เละ ไปครับลุยกันต่อ แต่ปีนี้แม่แก่เราเจองานหนักทั้งนั้นเลยนะ หนักๆทั้งนั้นเลย แต่ก็ยังผ่านมาได้นะครับ นี่ครับเผาๆแต่ดูจำนวนรวงเลย <laughs> มีแต่รวง เนี่ยพี่ตั้มน่าจะมาเอาข้าวปลูกนะ เพราะว่าไม่มีปนนะฮะ เป็นข้าวนาดำเนาะ นี่ครับ ปีหน้าเราต้องมาตำกับเขาบ้าง ถือว่าไหลพอได้เลย เหลือจากน้ำมา ได้ขนาดนี้เอาเหอะยังได้กินน่ะ ก็บอกได้เลยว่ากอขออายอ่ะ แล้วได้ราคากว่ากอขอด้วยนะ กอขออยู่ที่ 6,380 6,400 6,100 อันนี้อยู่ที่ 7,200 อ่ะ 7,200 7,300 มาแถวบ้านอ่ะ แล้วก็ได้เรือนเกียนเหมือนกัน ยังไม่ได้ก็70ขึ้นอ่ะ แล้วลงทุนน้อยกว่าการดูแลน้อยกว่า ปุ๋ยก็ไม่ต้องหว่านเยอะครับเพราะข้าวพวกนี้เขาจะดี แต่จริงๆก็สมควรหว่านปุ๋ยฉีดยาบำรุงกันนะไหนๆทำแล้วนะ ก็จะดีไปอีกครับถ้าทำแบบนั้น5 เกียนสบายๆ อันนี้อุ้มที่2จะเต็มละไปก่อน น่าจะอยู่ที่ประมาณ5 เกียร์เลยครับ7 ไร่ 7 ไร่ 8 ไร่เนี่ย แต่ก็ไม่น่าจะถึง8 ดีแต่ก็ดูน้อยอ่ะ เดี๋ยวต้องโหลดแอปมาวัด จะได้เอาเป็นอะไรที่มันแม่นยำไปเลย ไปครับเดี๋ยวไปเทข้าวกัน เราเขาปลูก60ถัง
ประมาณ60เกินได้ถัง
โอ้โหเกินได้ถัง <laughs> ไม่ใช่กิโลนะครับเนี่ย60ถังครับ บนรถนี่ก็2เกียน ถ้าข้าวพันเนี้ย60ก็เทไปส่วนหนึ่งเหลือ3ส่วน
ข้าวอะไรอะ
พี่โลก มันหนักนะ60ถังนะครับ เกือบแล้วล่ะ ดูฐานกองก่อน พอโอ้ พอแล้ว เออข้าวมันนี้มันหนัก เอาอีกหน่อย เกินหน่อยได้ป่ะ เกินไปเกียนบ้าน <laughs> เราเอามาเกือบ2เกียนนะเว้ย พอ น่ะ60ได้ครับ เฮ้ยโอ้อันนั้นจะโดนเปล่ายกขึ้นเลย โอเคไปแล้วเฮ้ย เราต้องเผื่อน้ำหนักด้วยนะฮะข้าวเนี่ยไม่เหมือนกอขอเราน้ำหนักจะสู้ไม่ได้ ก็เดี๋ยวให้พี่โอเราไปเกี่ยวต่อเดี๋ยวผมเอา10 ล้อไปกลับลำก่อน ทางเล็กนิดเดียว ลากเข้ามาได้แค่ตรงนั้นติดต้นไม้ด้วยครับทางคือรถนี่แหละ แต่แข็งลากเข้ามาได้ แล้วก็เดี๋ยวเอาเทรลเลอร์ไปกลับลำทางหน้านะครับ ก็โอเคครับพี่โอเกี่ยวเสร็จมาแล้วนะฮะอันนี้เกือบโผล่ ปิ่มๆครับตีถั่วเฉลี่ยไปเลยน่าจะได้ประมาณ6เกียนครับเผื่อน้ำหนัก6เกียนเต็มที่ ถ้าจะขาด6เกียนก็นิดหน่อยรวมทั้งข้าวปลูกด้วยอะไรด้วยนะครับแล้วเมื่อกี้ผมวัดที่ไปแล้วผมโหลดแอป มาวัด ที่ทั้งหมดเลยอ่ะเนื้อที่แล้ววัดเฉพาะในเนื้อนานะครับเนี่ยในขอบหัวคะนาเลาะไปนะ เนื้อที่ทั้งหมด12ไร่2งานนะครับแปลงนี้ แล้วอันที่เราเกี่ยวอยู่นั่นผมวัดได้8ไร่1งานนะครับดูไม่เยอะนะ แต่โอ้โหจะได้8ไร่1งานนะที่เกี่ยวอยู่ก็ตีได้ว่า8ไร่ได้ข้าว6เกียร์นะครับ พอได้ข้าวเหลือจากน้ำท่วมเนาะ ข้าวปลูกครับ เอาไว้ข้าวปลูกเหรอ อ๋อข้าวกิน นี่ครับเขาถ่ายทำข้าวโพดกันนะแค่เนี่ย เป็นนาที่ผมเคยเกี่ยวนี่แหละครับ นาพี่ตั้มเขาเช่าป้าคิดทำ ไถดะแล้วก็ปั่น นะครับ ปั่นแล้วก็คือจะละเอียดอย่างนั้นเลย เขาปั่นแทบจะเป็นฝุ่นเม็ดน้อยๆเลยครับ ไปเดี๋ยวเราขึ้นเทรลเลอร์กันแล้วก็เดี๋ยวรอดูที่ราคาได้เท่าไหร่เดี๋ยวรอดูใบจากนั้นนะฮะแล้วเราก็ปิดคลิปกัน ก็ ไปครับ ปิดจ็อบ ช่วงนี้งานเบานะฮะไม่แน่น ก็ทำสบายๆมีไปเรื่อยๆครับ อีโจโอ้ย โอเคครับเรียบร้อยฮะ